จับมาโอเคทุกคนสวยยิงคาบูชายัด จับมาต่อสวยมากสวยมากปึ๊บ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 เฮ้ยทุกคนเฮ้ย what โอ้ยฆ่าได้โอเคโอเค อ่ะจับมาสวย combo เดิมไปจับมาต่อสวย ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอุ้ยโอเคทุกคนได้ไปอีก one shot นะครับยังรอดอยู่
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情。
ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับไอ้เจ้าคอนเทนต์สายแปลกล่าค่าหัวนะครับบอกเลยว่าพอทำคอนเทนต์นี้เนี่ยจะมีคนดูค่อนข้างจะชอบแล้วก็จะมียอดวิวที่แบบว่าสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับถามว่าคนดูชอบเนี่ยแล้วคนทำชอบไหมก็ก็ชอบเหมือนกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าเรามีคนดูไงเออมันก็ต้องชอบใช่ไหมล่ะซึ่งสายแปลกในวันนี้นะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่ายากกว่าทุกคลิปยากกว่าสายนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราจะไม่อัพหมัดและเราก็จะไม่อัพเลือดนะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับตามนี้เลยนะครับน้องๆบอกเลยว่าคลิปนี้สายแปลกเน้นแจกค่าหัวนะครับคุณผู้ชมจริงๆก็มีคนขอมาค่อนข้างจะแบบว่าหลายคนอยู่เหมือนกันจริงๆก็เออจำไม่ได้แต่มีคนขอมานะครับซึ่งบักเจมเดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยวแบบว่าจัดค่าหัวแจกงามๆเลยนะครับผมเออใครมันจะไปล่าได้แต่ว่าเราเป็นสายคนตรงคอนเทนต์นะก็เน้นขำๆไปแล้วกันนะครับไม่ต้องไปซีเรียสละกันนะมาเดี๋ยวมาทำการอัพค่าพลังเลยละกันเออ Robux เราก็จะหมดแล้วเดี๋ยวขอไปใช้เงินม่วงแล้วกันคุณผู้ชม Robux เรามันเริ่มกระท่อนกระแท่นแล้วนะครับผม ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเอาเงินม่วงมาทำการ สองพันห้าร้อย จัดไปเลยแล้วก็เดี๋ยวทำการอัพสายกันนะครับเดี๋ยวเราจะแบบ สองสองเก้าเก้า ใช่ไหมแล้วก็ทำการอัพดาบปืนผลโอเคประมาณนี้นะครับโดยสายนี้เนี่ยบอกเลยว่าแรงทุก skill นะครับเฮ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าแรงแค่ดาบปืนแล้วก็ผลนะครับส่วนหมัดกับส่วนเลือดเนี่ยตัดไปเลยนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะไปเอาของแต่งที่มันแบบว่าเพิ่มเลือดกับเพิ่มเอ่อ mana นะมันมีหรือเปล่าแบบทุกคนพี่ก็ไม่รู้ว่ะแต่ว่าของแต่งที่เพิ่มแบบ mana ก็จะมีเป็นไอ้เจ้าดาโคดใช่ไหมไม่มั่นใจว่าดาโคดเพิ่มเลือดหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองดูก่อนถ้าใส่ดาโคดมาปุ๊บอู้ดาโคดก็เพิ่มเลือดกับเพิ่ม mana นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราใช้ดาโคดแล้วกันนะครับหวังว่ามันจะช่วยได้ไม่มากน้อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมและก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้บักเจมกันด้วยนะครับในวันนี้เราก็มาอัดคลิปซะแบบว่าอืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่ตีสองบอกเลยว่าไม่หลับไม่นอนนะครับไปโดนตัวไหนมาเนี่ยบักเจมอ่ะเดี๋ยวเราไปหาล่าค่าหัวกันดีกว่านะครับคลิปนี้ก็เจอใครก็ใส่หมดนะครับ ยี่สิบห้า เอ็ม สามสิบ เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม เอาหมดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปล่ากันเลยครับ
อืมกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเติม Robux กดผล game pass และจำหน่ายไก่ตันอยู่ใช่ไหมล่ งั้นบักเจมแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Easy Farm ร้านดีบริการไม่โกงไม่เกรียน และแอดมินสุดใจเกเรด้วยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจร้านรับฟาร์มแนะนำที่ Easy Farm เลยนะครับผมสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะช้าก่อนถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูกยันไปถึงราคาสูงและสวยคอมสเปคเทพๆบักเจมขอแนะนำที่นี่เลยครับผม I have ซี พี ยู ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับมีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อนึกถึงร้านคอมที่แบบว่าจับจับแล้วก็เฟี้ยวเฟี้ยวแถมบริการหลังการขายดีบอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have ซี พี ยู สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่ว
ในเซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างจะมีคนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าคนในเซิร์ฟนี้ก็ค่าหัวไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ต้องคาดหวังถึงค่าหัวเยอะหรือว่าค่าหัวน้อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าโดน skill เนี่ยหนึ่งทีอาจจะแบบ one shot ได้เลยนะครับผมก่อนจะไปล่าเดี๋ยวเรามาจัดของกันดีกว่านะครับมาจงมาจัดเซตกันดีกว่าเดี๋ยวเราขอเน้นเป็นผลมืดแล้วกันนะครับเอามืดมาทำการดูดแล้วก็เดี๋ยวยิงคาบูชายัดแล้วก็เน้น skill ดงดาบไปนะครับผมแต่ว่าเราพูดเนี่ยเหมือนจะง่ายนะครับลืมไปว่า mana เราไม่มีนี่ว่าโอ้โหลำบากกว่าเดิมเลยคือปกติเคยทำคลิปแบบว่าเล่นเลือดร้อยก็เคยทำมาแล้วเล่น mana หนึ่งร้อยก็เคยทำมาแล้วแต่ยังไม่เคยแบบว่าเอาทั้งสองอย่างเนี่ยหนึ่งร้อยนะครับจริงๆก็เจ็ดร้อยถ้าใส่ของแต่งอะนะแต่ว่ามันก็ยากมากๆเดี๋ยวเราจะมาลองดูแล้วกันเดี๋ยวขอดาบที่แบบว่ามันแบบขี้โกงขี้โกงหน่อยนะครับดาบขี้โกงก็ต้องแบบพึงแบบพึง mana ด้วยบางดาบมันโกงจริงแต่ว่า mana อาจจะแบบไม่ได้แบบเออกิน mana แล้วกันนะครับไม่มั่นใจว่าดาบพาบาคิริมันกิน mana ไหมปึ๊บ โอเคไม่ได้กินมากก็ถือว่าได้อยู่โอเคทุกคนประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวเราแบบว่าออกไปกันเลยละกันในเซิร์ฟนี้มี toxic ด้วยอ่ะจริงๆก็แบบ เออ จริงๆก็แบบโกโก้กวนนะครับมาออกเซิร์ฟมาแล้วเดี๋ยวทำการรีเฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมาเดี๋ยวเราแบบว่าขอตั้งหลักก่อนละกันเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนเดี๋ยวขอรอ mana กับรอเลื่อยมันเด้งก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตุยแน่ๆคลิปนี้ก็ไม่ต้องคาดหวังว่าพี่จะแบบล่าค่าหัวชนะนะครับแต่ว่าจริงๆพูดไว้ก่อนเผื่อแบบคาดไม่ได้แต่ว่าจะพยายามแล้วกันก็อย่างที่รู้นะครับคุณผู้ชมว่ามันเล่นแบบยากมากๆนะยากจริงยากจริงอะไรจริงนะครับทุกคนแต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับไม่ลองไม่รู้อาจจะแบบว่าชนะหมดหรือว่าจะแพ้หมดก็เป็นได้เหมือนกัน เลือดเราแบบขึ้นช้ามากเลยอะไม่ลงไม่รอทุกคนเดี๋ยวเราไปอ่ะเบคมามมานี่แอบแบบว่าหลอยๆไปก่อนละกัน สองพันสี่ร้อย หลอยๆไปก่อนสู้เปล่าแอบต่อๆไปก่อนคือเราไม่กล้า skill แบบไม่กล้าเข้าใกล้เขามากเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวแบบเขาทรงเขาสวนมันนี่คือตายนะทุกคนชุดเดียวนี่คือแบบไม่รอดนะครับนี่ไงมาละเปิดเผามา จับมาโอเคทุกคนสวยยิงคาบูชายัด จับมาต่อสวยมากสวยมากปึ๊บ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 เฮ้ยทุกคนเฮ้ย What โอ้ยฆ่าได้โอเคโอเคคลิปนี้อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็คือฆ่าได้หนึ่ง kill แล้วดีใจอ่ะดีจุยอ่ะไม่อัพเลือดไม่อัพ mana ฆ่าได้นะครับผมดีจุย Jamemy ดีจุยนะครับผมมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะมามาคนเดิมนะครับคนนี้สงสัยจะแบบว่าแค้น Jamemy ที่แบบไปโหลืมดูเลือดเลยทุกคนไม่ใช่สิ mana นะครับแล้วขอเข้า safe zone ก่อนหนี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 ก่อนหนูกลัวหนูกลัวหนูเข้า safe zone ก่อน mana หนูหมดอะ mana หนูหมดแล้วว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่แบบว่ากระโดดจองจองจริงๆนี่คือแบบ mana หายพึบหายพับไปแล้วนะครับผมอะไรอะอ่าอะไรวะพิมพ์อะไรวะอ่านไม่ออกนะครับน่าจะเป็นภาษาบ้านเกิดของเขานะครับทุกคนโอเคโอ้ยได้มาหนึ่ง kill เป็นไปได้เลยได้เชื่อนะครับผมใครไม่เชื่อแต่ว่า Jamemy คือต้องเชื่อจังหวะนี้มามาสู้เปล่าสู้เปล่าถ้าสู้ก็ออกเซิร์ฟมาเลยนะครับผมให้มันรู้กันซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่เลือดเจ็ดร้อยก็ไม่ต่างจากหนึ่งร้อยนะเอาตรงๆก็คือชุดเดียวก็อาจจะ one shot ได้หมัดสายฟงสายฟ้าหรือว่าดาบหรือว่าถ้าเป็นผลน่าจะแบบถ้าไม่อัพสายดาบก็น่าจะฆ่าไม่ได้นะครับโอ้ยเขาเล่นลุมกันเหรอ อุ้ยเถื่อนจังเลยอะ สู้ไหมล่ะมาดิออกเซิร์ฟมาเลยนะครับผมรอบนี้ Jamemy พร้อมแล้วบอกเลยว่าพร้อมตั้งแต่เกิดนะครับไม่รู้ว่าเขาแบบอุ้ยเข้าประตูหายไปไหนขึ้นฟ้ามาก่อนเห็นในหาดนี่คือเราแบบแอบกลัวนะแอบกลัวเขาไม่ไม่มาสู้กับเราอะแล้วในเซิร์ฟคนไปไหนกันหมดอะหวัดดีจ้ะแม่สาวน้อยฝั่งมารีเหมือนกันด้วยฆ่ากันไม่ตายไงประเด็นฝั่งมารีมาตีกันไม่เข้าตรงนี้มีหนึ่งคนนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงมาจากเกาะสตรีป่ะโอ้เกาะสตรีก็มีคนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาแบบเป็นผู้เล่นสายฟาร์มวิวเนาะเราจะไม่ไปยุ่งกับเขาแล้วกันนะครับเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามาใกล้นะกลัวนะเดี๋ยวเราลองออกมาดูเนี่ยมีอยู่หนึ่งคนนะครับสู้เปล่ามาดิ สู้มาสู้เปล่ากล้าเปล่าไอ้หนุ่ม <laughs> จริงๆเขาต้องเป็นคนถามแต่ว่ากล้าเปล่านะเรายังแบบเปรี้ยวอยู่ด้วยกันเราก็น้อยเดี๋ยวลองมาท้าเขา พี วี พี ดูนะครับอ๋อยังอยู่ใช่ไหม พี วี พี สู้เปล่าอะไรอะ เค โอ Solo วี เอส สิบสอง เอ็ม ไอ้หนุ่มเองไม่ต้องกลัวหรอกเอง skill โพมาเราก็ไม่รอดแล้วนะเองไม่ต้องกลัวเราหรอกบอกเลยดู เอช พี เราด้วย เอช พี เจ็ดร้อยนะครับผมไม่ต่างจากเลือดหนึ่งร้อย one shot ได้สบายสบายถ้าจะไม่สู้เราก็ไม่ว่าอะไรโอเคทุกคนในเมื่อเขาไม่สู้สงสัยเราต้องแบบแยกเซิร์ฟ
A few moments later.
อาจารย์เอตัวเองในเซิร์ฟนี้มีรุ่นใหญ่รุ่นโตรุ่นแบบว่าโคตรโหดโคตรตึงด้วยนะครับมาเลยรุ่นโตนะครับเล่นผลทรายด้วยโอ้โหผลทรายนี่คือแบบว่าเราโอกาสแพ้เยอะมากนะครับเพราะว่า skill มันค่อนข้างจะแบบกระจายอ่ะโอ้โหกระจายตายแน่ Jamemy เองแย่แน่ๆในคลิปนี้อืมสู้เปล่าโอ้โหยังไงเปรี้ยวเขาอีกเราไปหาคนที่แบบอืมวัดดีอ่อนให้เราหน่อยได้มุ้ยจริงๆใครจะมาอ่อนให้ใช่ไหมล่ะอันดับ สามสิบ เอ็ม แล้วบอกเลยว่าเขาแบบน่าจะแบบเออพี่อ๋อรู้จักแล้วเหรออ๋อคนนี้กี่ เอ็ม เอ่ยคนนี้สองเอา สาม เอ็ม นึกว่า สามสิบ เอ็ม นะครับว่าไงไอ้หนุ่มว่าไงมาสู้กันดีกว่ามา โอ้โหผลทรายไม่ค่อยอยากจะสู้นะเอาจริงๆคือ skill มันแบบมัน skill V มันค่อนข้างจะกว้างนะครับไปสู้เนี่ยอาจจะแบบตุยก็ได้แต่ก็มาจะพยายามละกันนายหนุ่มโดน skill ซิมมังกรยังไงก็ตุยนะครับมาเลยกลัวหนูกลัวหนูกลัวโอ้ยระวังเปิดเคนค้างเลยทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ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  เล่นด้วยความระแวงนะครับผม อ่ะจับมาสวย combo เดิมไปจับมาต่อสวย ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอุ้ยโอเคทุกคนได้ไปอีก one shot นะครับยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ไม่ตายได้ยังไงอะเป็นไปได้นะครับพระเจ้าพระเจ้าก็ไม่ช่วยคุณนะครับคุณต้องช่วยตัวเองยังรอดอยู่คือเราต้องพยายามแบบว่าอย่าให้เขา skill โดนเราเลยแล้วก็ต้องหาจังหวะแบบว่า counter attack ดีๆอย่างเมื่อกี้นะครับแล้วพี่ก็แบบว่าถ้ามีโอกาสเราต้องห้ามพลาด combo one shot ไปเลยนะครับยัดไปเลยนะซึ่งเมื่อกี้ก็โอเคนะครับจริงๆพี่ก็เล่นของแบบเล่นเอาดาบโกงมันด้วยนะเพราะว่าดาบนี้มันต้องแบบให้มันแบบเปิดเคนหลบวิให้มันเปิดเคนหลบไม่ได้นะครับประมาณนี้เลยได้มาสอง kill ตึงๆนะเฮ้ยหลบ counter attack ต่อทุกคนปึ๊บ จับมาต่อ สวย ปึ๊บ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  มันแรงมากโอ้โหเรียบร้อย double kill combo แบบว่าตึงๆเดี๋ยวขอเข้า safe zone มาก่อนแล้วกันนะว้ายว้ายตัวเธอตัวเธอใจเย็นตัวเธอแต่เข้า safe zone มาก่อนนะครับผมเจอเป็นพ่อหนุ่มบิ๊กมัมด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดาบกันบ้างดีกว่านะครับกลัวคนดูจะแบบเบื่อขี้หน้าดาบนี้จริงๆก็โอเคเดี๋ยวหาดาบใหม่ๆให้คนดูที่แบบไม่เบื่อละกันนะดาบอะไรดีที่มันมันที่มันแบบว่าสามารถ combo แล้วแบบหลุดยากๆอ่ะ อืมอ่าโอ้ triple katana น่าจะไม่ไหวดูทรงแล้วเดี๋ยวขอเป็น spiky แล้วกันจริงๆเปิดเคนหลบง่ายมากเลยนะ spiky เนี่ยผลปีศาจเกิดด้วยอ่ะเดี๋ยวเราแบบว่าไปรีลงลีลาหาผลกันดีกว่านะผลมันก็ไม่ได้เกิดไกลจากเราข้างบนนู้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปหากันนะครับผมโอ้โหลำพังกระโดดขึ้นมานี่คือแบบกระโดดไม่กี่กระโดดก็หายไปครึ่งหลอดครึ่ง เอช พี แล้วเฮ้ยครึ่งเออครึ่งพลังงานครึ่ง mana สิต้องใส่วะมีคนตามตูดเรามาได้ยินเสียงอยู่นะกลัวเออเอาเว้ยผลเขียวมาเลยเขียวก็จีรีสอร์ทมาเลยบาเรียอาจจะให้มอนไปละกันเผื่ออยากกินนะโอ้ยมอนมาแอบตัดเคียนเราทำไมว่าไงโอ้โอ้ยสามสิบ เอ็ม ใจเย็นนะเพื่อนว้าย อุ้ยโอ้โหเมื่อกี้โอเคเล่นเป็นสายผลใช่ไหมเพราะเนื่องจากว่าเมื่อกี้ดาบโดนแต่ว่า skill ไม่เจ็บจริงๆเล่นเป็นสายดาบมันก็ควรจะแบบ damage ดาบไม่ใช่สิต้องบอกว่าจริงๆเล่นเป็นสายผล damage ดาบมันก็น่าแรงกว่าเมื่อกี้ป่ะหรือว่าเขา skill แบบว่าเฉียดๆวะแต่มันขึ้น พี วี พี นะมาดิ สามสิบ เอ็ม สักเป้งไหมล่ะสักเป้งสักป้างไหมล่ะ สามสิบ เอ็ม ลองดูเปล่ามาดิมาดิโอ้มาดินี่ไงดูดเลย ปึ๊บ นี่ไงเอา combo ไปก่อนหนึ่ง combo อุ้ย เอาสิโอ้โหไม่เข้าเลย ไม่เหมือนจะแรงแต่มันก็ไม่แรงนะเมื่อกี้โอ้ย โอ้ mana หมด เอช พี เออ mana เอช พี ยังเหลือ mana หมดไว้เจม อ่ะเฮือเรียบร้อย งงอะดิงงดิทุกคนอ่ะงงเลยอะ งงอะสิว่าแบบโป๊ะเดียวตายเดี๋ยวลองแกล้งเขาไปว่า hack โอ้ยงงไปสิไอ้หนุ่มน้อยงงไปสิเออ you hack you hack you อ่า you hack you hack ไปละกันนะครับคุณเล่นโปรอะโปร report report นะครับผมไอ้ สามสิบ เอ็ม คงแบบว่างงนะครับว่ากูไม่เล่นโปรทำไมกูเต็มทีเดียวตายวะงงอะดิ เออทำหน้าแบบว่าอะไรมาก็ไม่รู้นะครับผมโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ละกันนะครับอาจจะสู้ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเราชนะมาทั้งหมดสามรอบนะครับโดยค่าหัวเราก็ไม่เสียเลยเพราะเนื่องจากว่าเราค่าหัวตายไปหนึ่งทีก็เสีย สามหมื่น แต่เราชนะมาสามรอบก็ได้มา สามหมื่น เช่นกันนะครับก็โอเคไม่เสียก็ถือว่าเป็นไปได้นะครับถือว่าเกินความคาดหมายนะครับคุณผู้ชมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้บักเจมกันด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าเกิดใครยังมีสายแปลกที่แบบว่าพี่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบว่ามาเล่นในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันทุกคนเจอกันครับผมบ๊ายบาย